โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Ronin Esport กันอีกเช่นเคยนะ
วันนี้ผมตอนแรกผมจะมาแจกแบบสองร้อยจำนวนเงินสองร้อยบาทนะครับแต่ว่าเกิดปัญหานิดนึงนะครับ ตอนแรกครบแล้วนะครับผมตอนแรกมีสามผู้ติดตามสามร้อยสิบหกคนนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือสามร้อยสิบสามคนก็ถือว่ายังไม่ครบนะก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจก
ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าแจก wallet ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะจะมาทำคลิปแจกนะครับผม ก็ แจกแบบคนเป็นเป็นรายบุคคลอ่ะห้าสิบบาท โอเคครับ คนที่ได้ก็เป็นคนนี้นะครับ บอกมาละเอียดเลย ก็คือคนนี้นะครับเนี่ย เจ ซี อะไรเนี่ย คนนี้นะครับ อยู่ดีในเกมเนี่ย ก็มีเบอร์ wallet ก็มีชื่อเฟซบุ๊กก็มีครับ อยากได้มีมีเหตุผลนะครับผม ก็ผมก็แจกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอแจกไว้ตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้
ในหน้าจอโทรศัพท์แล้วนะครับมา
โอเคงั้นเราเริ่มแจกกันเลยครับไป
เราจะมาเริ่มทำการแจกคนที่เราจะแจกนะครับผมบอกมาละเอียดเลยนะคนนี้ เบอร์เขาก็ศูนย์เก้าสามนะครับ มาแจกเขาเลยนะครับ แจก แจกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับไปที่ โอเคนะครับผม ก็ผมได้ทำการแจกคนนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็จะมาทำคลิปแจกใหม่นะอยากให้ผู้ติดตามครบเร็วๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับมีแจกใหม่นะครับแล้วเจอกัน goodbye.